ขอหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและ เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมฮาลาล สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีอยู่ท้ายๆตารางของประเทศยังคงประสบปัญหาการว่างงานและรายได้ไม่เพียงพอในการดำเนินชีวิตของประชาชน โครงการนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลเป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากสามารถสร้างงานให้กับประชาชนในท้องถิ่นสร้างโอกาสผู้ประกอบการท้องถิ่นมีพื้นที่ในการพัฒนาธุรกิจ และสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวม ของพื้นที่ให้เติบโตอย่างยั่งยืนขอให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมฮาลาลให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการลงทุนจากภาคเอกชนและองค์กรระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดการพัฒนาในระดับสากล พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นเช่นถนนไฟฟ้าประปาและระบบโลจิสติกส์เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจ และส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรด้านอุตสาหกรรมฮาลาลโดยจัดให้มีการฝึกอบรมและหลักสูตรเฉพาะทางเพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้ สองขอ ขอขยายช่องทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยประสานความร่วมมือกับองค์กรที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริม การส่งออกสินค้าและบริการฮาลาล ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมฮาลาลควบคู่ในใน ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นเพื่อสร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับประชาชนในท้องถิ่น ดังนั้นผมขอ เรียกร้องขอเสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการพิจารณาแนวทางดังกล่าวต่อไปขอขอบคุณครับ